ถ้าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เราก็ต้องไปหาเมล็ดกุหลาบค่ะ มาปลูกในชีวิตเรา สวัสดีค่ะครูอ้อยนะคะ อิงรักเทรนนิ่งค่ะ อย่าลืมนะคะกำลังใจถ้าไม่ได้จากใคร หัวใจเราต้องสร้างเองนะคะ ก็อยากจะบอกแบบนี้ว่าก่อนที่จะให้คนอื่นมาเข้าใจเรามารักตัวเรานะคะ เราก่อนเลยที่ต้องรักตัวเองนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่า ถ้าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เราก็ต้องนะคะ ไปหาเมล็ดกุหลาบค่ะ มาปลูกในชีวิตเรา ความสุขความสำเร็จ everything เลย ที่เราอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะมีสร้างความสุขในครอบครัวเรา เราเท่านั้นที่ต้องเป็นคน action ลงมือทำและในยุคโควิดแบบนี้ action อย่างเดียวไม่พอ action แล้วต้อง active ด้วยนะคะ ค่ะครูพี่อ้อยนะคะ พร้อมเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆ คนเลยนะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะกำลังใจถ้าไม่ได้จากใครหัวใจเราต้องสร้างเองนะคะ